สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมประจำวันที่ 27 มีนาคม 2567 นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม Black Desert แม่บ้านขอแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะคะ แถมไม่ต้องใช้ ID Pass ในการเติมด้วยนะคะ ง่ายๆเพียงแค่ใช้ลิงก์เท่านั้นเองนะคะ หากสงสัยหรืองงงวยว่าต้องใช้ยังไง สามารถเติมยังไงได้บ้างนะคะ ก็สามารถทักไปหาทางร้านเพื่อสอบถามได้เลยนะคะ ทางร้านสามารถติดต่อได้ทั้ง Line Official หรือว่าเพจ Facebook นะคะ แล้วแต่จะสะดวกเลย ทางร้านเขาไม่กัดด้วยนะคะ หากมีคำถามใดๆ หากงงแล้วก็สามารถสอบถามไปได้เลย หากใครบอกว่าตามมาจากช่องแม่บ้านติดเกมทางร้านเขามีส่วนลดให้ด้วยนะคะสำหรับแพ็คใหญ่สุดนะ
เอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีแพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมด้วย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะเนื่องจากว่าวันนี้นะคะมีการรวมภูมิภาคของ Pearl Abyss ID นะคะทำให้หน้าเว็บไซต์ของไทย ตอนนี้ยังไม่สามารถเข้าได้นะคะ แต่เราสามารถเข้าเกมได้เลยนะคะ ทุกคนก็อย่างที่เห็นนะแม่บ้านก็เข้าไปอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งหน้าเว็บไซต์ของไทยก็จะปิดปรับปรุงแต่ 9 โมงจนถึงบ่ายโมงครึ่งนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าสามารถเติมนะคะได้ปกติ เอ้ยก็ไม่ใช่ ต้องบอกว่า คือตอนนี้ยังเติมกันไม่ได้ ง่ายๆแหละ คือเติมกันยังไม่เติมกันไม่ได้นะคะ ต้องรอให้เขาปรับปรุงหน้าเว็บไซต์ทางการของ Black Desert ให้เสร็จก่อนนะคะ ก็ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูแพทอัปเดตกัน ซึ่งแพทอัปเดตวันนี้มันเลยไปอยู่ใน Global Lab แทนนะคะ ก็สมมุติถ้าเกิดใครจะเข้ามาอ่าน เราสามารถปรับเป็นภาษาไทยได้นะคะ แต่ภาษาไทยมันอยู่ล่างสุดนะคะ บอกไว้ก่อน ปึ๊บปึ๊บ มันจะอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ใช่ปะกดผิด <laughs> หายไปไหนแล้วล่ะ เมื่อกี้แม่บ้านยังนั่งปรับอยู่เลย มันจะมีปุ่ม อ๋อ ขอโทษ นี่ มันจะมีปุ่มให้เลือกภาษา ตอนแรกมันจะเข้ามาแล้วเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แต่ปรับเป็นภาษาไทยให้เลือกตัวอักษรตัวไม่แน่ใจอันนี้จีนหรือเกาหลีอ่ะ จะให้เลือกสีอันนี้นะ หรือเราจะได้เป็นภาษาไทยนะคะ โอเค อ่ะ เรามาดูแพทกันเลยละกัน อันนี้เป็นกิจกรรมก่อนนะคะ มันจะเรียงแปลกๆเลยนะ เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าเว็บไซต์เราอะเนาะ โอเค กิจกรรมนี้ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ เราต้องไปดูแพทเนื้อหากันก่อน เดี๋ยวเรามาเนื้อหาแพทก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูกิจกรรมทีหลังเนาะ โอเค วันนี้นะคะ มีการแก้ไขอาชีพวาคิรีนะคะ วาคิรีเต็มเลย แต่เป็นการแก้ไขแบบปรับปรุงแก้ไขปัญหาจำนวนที่ทักษะผิดปกติ แก้ไขน่าจะมันเหมือนการแก้ bug ต่างๆของบาคิลี่นะคะโดยประมาณเนาะถ้าใครเล่นบาคิลี่ก็ต้องมาดูนะแล้วก็ของฮาซาซินนะคะปรับเขตขอบเขตการโจมตีของทักษะกรีดทรายให้เป็นขอบเขตที่กว้างที่สุดแล้วก็ปรับมีการแก้ส่วนใหญ่จะเป็นการแก้ไขปัญหาการปรับใช้ขอบเขตการโจมตีการปรับใช้ผลนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็มีดาคาเนียกับเดี๋ยวนะ มีวาคิลี่นะคะยาวหน่อยเป็นหลักเลยแล้วก็มีฮัสซินนะคะแล้วก็มีน้องชายจริงๆเรื่องอาชีพปรับเป็นแบบนี้แล้วแอบดูยากเหมือนกันเนาะ แล้วก็มี sorceress นะคะประมาณสองหัวข้อน้องชาย2หัวข้อแล้วก็มีดาคาเนียด้วยประมาณ3อันนะคะของดาคาเนียเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเกี่ยวกับ ขอดูแป๊บ แก้ไขปัญหาการไม่ปรับใช้ค่าความเสียหายเมื่อใช้งานทักษะกรงเล็บฉกาจในช่วงระยะเวลา cooldown กรงเล็บฉกาจถ้าจำไม่ผิดของสืบทอดหรือเปล่านะ <laughs> จำชื่อ skill ไม่ค่อยได้แต่ว่าอันที่2เนี่ยทักษะจอมเวทอาฆาตฝังวิญญาณเนี่ยอันนี้เป็นของอเวกนะคะ โอเคก็มีประมาณนี้ ก็มีการแก้ไขปัญหาการเชื่อมต่อด้วยทักษะมังกรเวทคำรามเวทธรณีอย่างการโจมตีที่2เมื่อเชื่อมต่อด้วยประกายเพลิงบาบาบานะคะ อ่ะต่อไปนะคะเป็น item เพิ่มข้อความแนะนำเกี่ยวกับการได้รับ item ต่อไปนี้ก็จะเป็นพวกห่อผ้าเกราะ ต่างๆนะคะกุญแจแล้วก็ห่อ silver กล่องอาวุธนะคะแร่สุกสว่าง ประมาณนี้แล้วก็วันนี้นะคะโคมไฟเดเคียที่คุกฟิลคูเข้าเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีแค่ที่คุกที่เดียวนะซึ่ง แม่บ้านว่าจะไปที่ดีนะคะแม่บ้านเนี่ยชอบคุกฟิลคูเป็นการส่วนตัว เดี๋ยวไปลองดูดูนี้จะได้แบบต่างหูเรโบกับเขาบ้างไหม <laughs> เฮ้เฮ้เฮ้แต่ก็ต้องลองนะคะก็คุกฟิลคูนะคะแบบโคมไฟม่วงก็คือค่าพลังโจมตีที่แนะนำก็คือ300นะคะพลังป้องกันที่แนะนำคือ DP 400นั่นเองซึ่งค่าความสามารถชั้นอยู่ที่920นะคะของ AP นะ ก็ประมาณนี้นะคะ ด้วยของที่จะได้เป็นหลักก็ชิ้นส่วนแผนที่ปริศนาต่างหูเรโบสร้อยซิซิลหินคาพาคัมภีร์ที่ ก็คือดิสานั่นเองนะคะ แต่มันก็อยู่แบบห่างไกล ต้องลองนะใครจะลองก็ไปลองกันได้นะคะแล้วก็มีการแก้ไข สถานการณ์ขณะทำการต่อสู้กับทหารไม้ไผ่นะคะก็คืออันนี้เป็นบอสศาลาดำนั่นเอง แล้วก็มีการแก้ quest นะคะไม่ให้สามารถรับ quest สิ่งของความทรงจำจากโดริโอในกรณีที่ดำเนิน quest ระลึกความทรงจำอยู่นะคะ โอเค แล้วก็มีเกี่ยวกับ NPC พื้นหลังเสียงประกอบนิดหน่อยนะคะ ก็จะมีทำการลบหินโสโครกบริเวณพื้นที่ต่างๆต่อไปนี้ ขณะขึ้นขี่เรือนะคะ ก็ลบบริเวณใกล้เคียงเกาะนาโวออบริเวณใกล้เคียงท่าเรือขนส่งเสบียงฐานทัพหน้านะคะ ก็ลบหินโซโลพวกนี้ออกมันน่าจะแบบหินโสโครกอะเนาะมันก็จะช่วยให้เราเดินเรือได้ง่ายขึ้น UI รวมทรัพย์สินนะคะ เพิ่ม UI รวมทรัพย์สินที่สามารถเก็บรักษาและแลกเปลี่ยนไอเทมเหรียญตาได้ในที่เดียวนะคะ ก็ไอเทมประเภทเหรียญตาต่างๆนะคะ เช่นเหรียญตาที่ได้รับจากการทำงานของคนงาน เหรียญตาที่รับจากการส่งสินค้า ตาที่ได้รับจากสงครามฐานครอบครองปึ๊บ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 ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องทำการแลกเปลี่ยนหรือทำ quest ผ่าน NPC ที่ประจำที่อยู่ต่างๆและสามารถทำการแลกเปลี่ยนได้ทันทีผ่าน UI นี้ได้เลยนะคะ โอ้ อันนี้เป็นความสะดวกสบายและความเจริญเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอย่างเนาะ เพราะว่าของแรกมันเยอะมากก็คือเราสามารถตอนนี้เราแบบแลกผ่าน UI ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเอาไปแบบวิ่งไปหา NPC อีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกันอีกทีนึงว่ามันจะอยู่ตรงไหนนี่บอกว่าให้เราวิธีตรวจสอบ UI การรวมทรัพย์สินนะคะ ก็คือคลิกที่ไอคอนรวมทรัพย์สินจะเป็นรูปเหมือนกล่องสมบัตินะคะ ที่ด้านขวาบนของหน้าจอ หรือกดที่เมนูรางวัลนะคะ หรือว่า F3 แล้วก็รวมทรัพย์สินนั่นเองนะคะ ว้าว ดีงามสุดๆ นี่ โอ้โห อันนี้เป็นความเจริญอีกอย่างหนึ่งที่ถ้าใครเล่น Black Desert มันจะรู้ แต่ว่าคนเล่นใหม่ก็คือดีใจด้วยนะคะ สักทีจะได้แบบเราไม่ต้องวิ่งกันอีกแล้วเนาะ หลายๆคนอาจจะแบบว่าฉันจะมีม้าไปทำไม ม้าสวยค่ะ มีเก็บไว้เถอะ <laughs> ไม่เกี่ยว โอเคต่อไปนะคะ มีกำหนดการที่จะเปลี่ยนแปลงไอเทมด้านล่างที่อยู่ในการครอบครองภายในตระกูลเป็นกิจกรรมเหรียญตาการตอบแทนทั้งหมดนะคะ ผ่านการปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์วันพุธที่ 24 เมษายน โหรายการอย่างเยอะเลย ฉันจะอ่านหมดไหมเนี่ย เดี๋ยวแม่บ้านจะอ่านแบบประมาณหนึ่งนะคะ โอเค คือเดี๋ยวแม่บ้านเข้าใจแหละ อันเนี้ยส่วนอันเนี้ยคือเป็นกิจกรรมทั้งหมด เป็นพวกของกิจกรรมนะคะ อย่างเงี้ยเหรียญตาโอเอซิสขนนกนู่นนี่นั่นแล้วแบบบางคนอย่างแม่บ้านเป็นต้น บางทีก็คือยังเก็บไว้อยู่ เพราะว่า เหมือนแบบดองไว้อะ <laughs> มันก็ลืมเนาะ ไม่ได้เอาไปทำอะไรก็เก็บ พวกเหรียญตากิจกรรมต่างๆที่ผ่านมาง่ายๆ เดี๋ยวเขาจะปรับเป็นเหรียญตาตอบแทนให้นะคะ ก็เหมือนกับที่เราดองมาก็ไม่เสียเปล่า บางอย่างแม่บ้านก็ขายไปแล้วแหละ บางอย่างก็ยังเก็บไว้อยู่ <laughs> โอเค เนื่องจากมีการเปลี่ยนมาเก็บไอเทมเหรียญตาบางประเภทเป็นแบบ UI นะคะทำให้เปลี่ยนแปลงเงื่อนไข quest ที่เกี่ยวข้องกับไอเทมเหรียญตานั้นๆด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 7 quest นะคะ ก็มี quest คฤหาสน์รายวันโมบายฟีทัสโตนเทล มีช้างตันกูการอนุญาตจากเอากลุ่มการค้า มีภารกิจที่ 3 ความปรารถนาแสนบริสุทธิ์บันทึกของโอเจอร์9เวลาของมังกร ทักษะห่อของคาโรรินทำอาหารทักษะห่อแบบลาโรรินแปรธาตุนะคะ การเล่นแร่แปรธาตุแบบพิเศษของเจอฟรีอันนี้ก็คือเป็นการเปลี่ยนของนั่นเองนะคะ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนให้ใช้อย่างอื่นแทน ประมาณนี้นะคะ ก็น่าจะดีขึ้นเนาะต่อไปนะคะ เพิ่มหน้าต่างตรวจสอบเพื่อให้รับรู้ถึงแร่สุขสวรรค์ที่จะถูกรับแลกเปลี่ยนได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือเอาแร่มาแลกเปลี่ยนก็จะแบบดูได้ง่ายขึ้นว่าเราจะมีโอกาสได้อะไรบ้างอันนี้ก็ดี โอเค ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับแพทอัปเดตวันนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันนะคะ กิจกรรมนะคะ กิจกรรมมันจะน่ารักน่าชังนิดหนึ่งก็เอากิจกรรมอยู่ข้างบนแทนโอเค กิจกรรมเหรียญตาบอแห่งโอบุญรูปปั้นคาจาค่ะที่ใครบางคนสร้างขึ้นนะคะ กิจกรรมนี้อยู่ถึงวันที่ 9 เมษายน 2567 เลย ก็สามารถรับกิจกรรมรูปปั้นคาจาคาเสมือนจริงได้ตระกูลละ1ครั้งนะคะ แล้วเมื่อเราติดตั้งรูปปั้นคาจาคาเสมือนจริงตัวนี้นะคะ ก็จะสามารถพบกับคาจาคาที่แตกต่างกับคาจาคาปกติเล็กน้อย สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญตาบอแห่งโอมูลได้ที่ UR รวมทรัพย์สินที่เพิ่มเข้ามาใหม่นั่นเองนะคะ ก็ ไปจาก แล้วก็อันที่2เลยคือเมื่อกำจัด field boss และ world boss แล้วกิจกรรมจะได้รับเหรียญตาบอแห่งโอมูลอันนี้คือกิจกรรมตีบอ world boss นั่นเองนะคะ เอาเหรียญตาบอแห่งโอมูลไปแลกของได้นะทุกคน ซึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เหรียญเอา นี่อันนี้คือแลกเปลี่ยนของนะคะ เหรียญตาบอแห่งโอมูลนะคะ ก็คือแลกเป็นผงวิญญาณโบราณ 20 อันได้สเกตแห่งเวทมนต์3อัน เชื้อเพลิงที่ไม่เสถียรของมานี น้ำพองแห่งความกล้าหาญเนี่ย elixir ของคาน สามเร่งปฏิกิริยาโอมูลนู่นนี่นั่นโอ้ยเยอะแยะไปหมดนะคะ แล้วก็มีเหรียญตาบอสโอมูล3อันนะคะ แลกเป็นรูปปั้นคาจาคาเหมือนจริงได้แลกได้ตระกูลละ1ครั้งนะคะ เหรียญตาบอสแห่งโอมูลนะคะ5อันแลกเป็นอันนี้มีเวทมนต์แห่งธรรมชาติโบราณเด็ดเดี่ยว แล้วก็10อันนะคะแลกเป็นพลังของบอสที่ถูกครอบงำ10อันได้แลกได้ตระกูลละ3ครั้งคำแนะนำของบาร์ก็คือเฟสแต็ก80แลกได้ตระกูลละ1ครั้งนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นของรูปปั้นบอสต่างๆนะคะ เอาไว้เพิ่ม status แบบไปตั้งในบ้านกันได้อะเนาะแล้วก็ไปกดใช้ประมาณนี้ แล้วก็เหรียญตาบอสแห่งโอมูล20อันนะคะแลกเป็นสมบัติของนักผจญภัยนิรนามได้นะคะ สามารถนำเหรียญตาบอสแห่งโอมูลไปแลกได้แม้กิจกรรมจะหมดแล้วแบบใครลืมแลกนะคะ ก็คือไปแลกหลังสมมตินะ ประมาณนี้โอเคง่ายๆก็คือแจกรูปปั้นคาจาเลยเพราะว่ารูปปั้นคาจามันเพิ่งมาใหม่นะคะ แต่แม่บ้านจำไม่ได้แล้วว่ามันเพิ่มอะไรเนี่ย ไม่รู้ว่าเพิ่ม AP หรือเพิ่มแม่นยำสักอย่างหนึ่งนะลองไปดูกันได้ กิจกรรมต่อไปค่ะ ก็โอ้กิจกรรมน้องลากลับมาแล้วนะคะ ทุกคนบินไปเลยลาตัวหนานะคะ กิจกรรมนี้เคยมีประมาณ 2-3 ปีที่แล้วเนาะคือหายไปนานพอสมควรเลย อันนี้ก็กลับมาเฉยเลย แต่จริงๆอยากให้น้องลามันแบบแปลงร่างได้เหมือนกันนะคะแต่เอาเถอะ คือน้องลาจะเหมือนแบบอยากเป็นลาตัวหนานะคะ น้องก็จะแบบบินได้ <laughs> ร่อนได้น้องจะอยู่ถึงวันที่ 9 เมษายน 2567 นะคะ ถ้าใครมีลาก็เอาน้องลาไปร่อนไปบินกันได้เลยนะคะ น้องก็จะสามารถที่จะกระโดดดึงๆได้เลย น้องลาถ้าเกิดกระโดด2ครั้งแล้วกด E นะคะน้องก็จะแบบว่ามีปีกเหมือนเปกัสซัสเลยประมาณนี้นะคะน้องน่ารักจัด <laughs> ซึ่งกิจกรรมมีแค่นี้แหละหมดแล้ว <laughs> กิจกรรมน่ารักมากวันนี้ช่วงนี้ก็นะโอเคก็สำหรับวันนี้แม่บ้านต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย